เกมเปียกเลย ไปได้ไหมได้ไหม
เมื่อกี้ล้อติดหล่มล้อฟรีนะคะ
นี่นี่ดูหิน เส้นทาง
ทริปนี้นะเราก็นั่งเครื่องบินจากท่าอากาศยานดอนเมืองมาลงที่น่านนะ คือระหว่างทางคือสวยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราเพิ่งขึ้นเครื่องครั้งแรกก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดนึง ถึงกันตั้งแต่แบบเมื่อคืนแล้ว ตอนนี้ก็เจ็ดโมงยังไม่ได้ออกไปเลยเพราะว่าฝนตกนั่นเอง เดี๋ยวจะต้องแบบไปหาเช่ามอไซค์เพราะว่า ทั้งทริปเราจะขี่มอไซค์เที่ยวน่านกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้อง มารอดูกัน
เที่ยวแบบว่านึกว่าเราสู้ชีวิตแล้วใช่ไหม ตกมาตลอดทาง เป็นไงคะ ขับรถมา
เยี่ยมไปเลย
ฝนตก
เย็นค่ะชุ่มฉ่ำอยากเจอหมอกก็คือเจอทางทาง
เจอ แต่ฟุ้ง ฟุ้งเห็นดาวสีขาวหมดเลย
ใช่
เปียกหมดเลยตัว แฉะกางเกงเอยเสื้อเอย เปียกหมดเลย ตอนนี้อยู่ที่อุทยาน ดอยภูคา เฮ้ย ว่าจะมาแวะที่ถนนลอยฟ้าแต่ว่า ฝนตกเราไม่เห็นอะไรเลย เปียกเอ้ยไม่ใช่ขาวแบบขาวไปหมดเลย เดี๋ยว วันกลับถ้าฟ้าเปิดจะมาใหม่ <laughs> ก่อนมาก็คิดว่า เออ มันก็ไม่เห็นหรอกแต่ว่า ก็หวังว่ามาถึงแล้วฟ้ามันจะเปิดจะเห็นบ้างที่ไหนได้ ไม่เห็นอะไรเลย ขาว นี่ส้มหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกคือสู้ชีวิตสุดๆดู ไปค่ะ เดินทางต่อ กับฝน หมวกกันน็อกก็สู้ชีวิตเหลือเกิน งงแงงงงแงง <laughs> ไปแล้วค่ะ จุดมุ่งหมายต่อไปคือที่พักบ้านพี่สาย เย้ คือแบบ ฟุกแบบมาเจออะไรอย่างเงี้ย ผิดหวังจากแบบถนนลอยฟ้าแล้วข้างๆ ได้แบบนี้ดีมาก
ไปอีกไปอีก
สวยแบบสวยมากทุกคน
โอเค ระหว่างนี้ก็กดไปครับ
อยู่แบบ ข้างทางเลย
ก็คือชุดมันกินรูปไปแล้ว
เราเห็นแบบว่ามันสวยก็เลยจอดดูกัน ต้องขอบคุณคนนี้ค่ะ <laughs>
ใช่หาทิศทางได้
ชม <laughs>
แจ่มมาก
สวยมาก เส้นทางคือถ้าใครเอามอไซค์มาต้องแบบขับระมัดระวังมากๆ เพราะว่าทางคือแบบแบบนี้เลย เป็นแบบเป็นหินแล้วขับยากมาก อันตรายด้วย แต่ว่า เพื่อที่พักสวยๆ เราก็จะไปค่ะ <laughs> ข้างทางก็สวยเหมือนกัน เมื่อกี้แบบไปแวะมา อุ๊ย เหมือนจะติด เดี๋ยวลงก่อน ใช่ค่ะ ได้ไหมได้ไหม เราก็เดินค่ะ เขาไปรอ หมวกกันน็อกฉันก็คือสู้ชีวิตมาก สวยมาก อันนี้คือวิวระหว่างทางที่เราจะไปกัน
การทำท่าว่างปาก
เป็นไงคะความรู้สึกของว่า
สนุกค่ะได้ฝึกจิตใจ นะคะ ฝึก skill การขับ ฝึกสมาธิ
ทางนี่คือ
แล้วก็ enjoy กับหินระหว่างทางค่ะ
นี่นี่ดูหิน เส้นทาง ไปค่ะเราต้องเดินต่อ พอพี่ไปถึงนู่นแล้ว นู่น ฉันต้องเดิน เพราะทางคือแบบ ทางแบบไม่ไหวเลยไม่ได้เลยทาง เหนื่อยมาก ขนาดนั่งยังเหนื่อยเลยอะ ทางเข้าคือแบบสุดๆ ไม่มีคำบรรยายนอกจาก อืม นี่กำลังขับ เมื่อกี้ขับมาได้สักพักหนึ่ง มีลาดยาง ประมาณ สองร้อยเมตรได้ ดีใจแบบเฮกันใหญ่เลย แล้วก็มีได้แค่นิดเดียว เฮ้ย อีกนิดนึงจะถึงแล้วอีกอีกหนึ่งกิโล
เมื่อกี้ล้อติดหล่มล้อฟรีนะคะ คือตรงนี้เป็นทางแยกนะคะ ระหว่างโฮมสเตย์เกวตะกับบ้านพี่สาย นี้ไปทางเกวตะนะ ขึ้นไปแล้วอันนี้ตรงไปบ้านพี่สาย เราจะไปพักที่บ้านพี่สายนะคะสำหรับทริปนี้
อันนี้จะเป็นสภาพห้องของพวกเรา เราเสริมเตียงกันมาหนึ่งเตียงนะ คือเตียงนี้ เพราะเรามากันสามคน เราก็จะมีห้องน้ำในตัว นี่ ฝักบัว อ่าง ไม่ใช่อ่าง อะไร ถัง อืม อันนี้ เป็นวิวหลังห้อง นี่ นุชเราเราอยู่นู่น สวยอะแบบหมอกทั้งนั้น สูง ส่วนนี้วิว ข้างหน้า
มีจริงๆมีกรอกน้ำนะ
ที่ อ๋อ สภาพของ <laughs> แต่ละคน <laughs> อันนี้พี่ที่พักเอามาให้ เขาเห็นว่าพวกเราอ่ะยังไม่ได้กินข้าวกันมา คือพวกเราตรงกันมาเลยแล้วมันติดเที่ยงเขายังไม่ได้เตรียมกับข้าวมาให้ แกก็เลยบอกว่านั้นเอามันมีกึ่งสำเร็จรูปไปกินก่อนนะ แกขึ้นมาให้ใจดีมาก แล้วก็อันนี้น้ำร้อน
ทุกคนก็ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ
เป็นไง
เฮ้
เฮ้
เป็นไงบ้างคะ
แทบตาย
กับล้อฟรี
สนุกมากเลย
รถล้มไปหนึ่งที
ที่พักวันนี้มีแค่ห้าคนก็คือมีพวกเราสามคนแล้วก็มีพี่ที่แบบว่าอยู่ฝั่งนู้นอีก แต่เขาน่าจะยังไม่มาอีกสองคน ที่จะพาไปดูวิวข้างหน้า นี่ โอ้ยสวยมาก นู่นบ้านข้างๆนั้นก็จะเป็นบ้านเกวตะนะ คือบ้านที่เรามากับบ้านเกวตะเนี่ยเขาเป็นญาติกัน หมอกเริ่มไปแล้ว เริ่มเห็นบรรยากาศข้างล่างแล้ว สวยมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นอาหารมื้อเย็นของเรา กับวิววันนี้ สวยมาก ตอนนี้คือเวลาแบบจะหนึ่งทุ่มแล้ว อากาศคือแบบเย็นสบายดีมาก ภูเขาแบบล้อมรอบ ดีสุดๆ ก็ถ้าใครมาแบบเชียงกลางเนี่ยก็แวะมาที่บ้านพี่สายได้เนาะ ข้างๆจะเป็นบ้านของบ้านพี่แสง ก็คือบ้านพี่เกวตะนั่นเอง คือเขาล้อชื่อมาจากบ้านเกลของที่นี่เนาะ ถ้าใครจองที่นั่นไม่ได้ บ้านที่เกวตะ บ้านพี่สายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก คือวิวเหมือนกันเลย แล้วเจ้าของคือเขาเป็นพี่น้องกัน บ้านพี่สายเนี่ยเขาเพิ่งเปิดมาได้แค่แบบปีกว่าๆ แต่ในขณะที่บ้านเกียวตะเนี่ยเขาเปิดมาแบบค่อนข้างที่จะนานหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้มา มันแบบมันเงียบมากแบบมันเหมือนแบบตัดขาดไปเลย เราไม่คิดว่านี่คือช่วงเทศกาล อ๋อ เราจะบอกว่าที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงเทศกาลนะ คือพวกแบบปัวเอยอะไรสปันอะไรเงี้ย คือแบบคนก็จะเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวของน่าน แต่ว่าที่เนี่ย ที่เชียงกลางที่เรามาเนี่ย คือคนแบบยังไม่ค่อยรู้จัก โดยเฉพาะที่นี่ที่บ้านพี่สาย ก็แนะนำให้มาเพราะว่ามันมันดี มันดีจริงๆ
อรุณสวัสดิ์เช้านี้ทุกคนก็คือว่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเสร็จแล้วก็ประมาณสักเก้าโมงก็เดี๋ยวจะไปที่เปียงซ้อต่อ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดู ฝนตอนนี้กำลังแบบตกเลย อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของเรา ก็จะมี ข้าวต้มอย่างหอม แล้วก็มีไข่ต้ม มีแตงโมมาด้วย ส่วนนี้ก็เป็นพวกแบบว่าเครื่องปรุงต่างๆ ฝนก็คือกำลังตก บรรยากาศดีมาก
นี่น่ากิน
อืม กับบรรยากาศตอนเช้าที่ฝนตก
อืม ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะทุกคน
อืม
เราก็เลยมากินในร่มกัน
ใช่ ตกแต่เช้าเลย แล้วเดี๋ยวต้องขับรถตากฝนกลับเหมือนเดิม
อืม
เมื่อเช้าก็ตากฝนนี่เมื่อวาน
อืม
ในขณะที่แบบว่าเรากำลังจะไป ฝนดันตกลงมา
เออ แต่ก็ไม่ต่างกันนะมันก็ตกอยู่แล้ว
ไม่น่าจะรอดวันนี้ก็น่าจะแบบทั้งวันอีกเช่นเคย
เออ แต่นี้ตอนนี้ด้วยแหละ
เก้าโมงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปละ
ใช่
เดี๋ยวหลายรอบละ
ต้องไปแล้วแหละ เพราะว่าถ้า
แม้ว่า ด้านหน้าเป็นไงคะ
ฝนตกค่ะนี่ค่ะ ต้องไปแล้ว เพราะว่าถ้ารอให้ฝนหยุดตกก็คือน่าจะไม่ได้ไปกัน เฮ้ยก็คือตากฝนเหมือนเดิม เสื้อกันฝนก็สู้ชีวิตเหมือนกัน
มันยังคุมกระเป๋าเราได้ใช่ไหมวะ
แขนอะแขนไปแล้ว
ออยออยต้องหันมา ต้องให้คนอื่นจับให้
อุ้ย แขนเนี้ยขาดแล้วไม่เป็นไร
แขนค่ะ
แต่กระเป๋า
ชีวิต
กระเป๋าต้องห้ามเปียกนะ
เฮ้
ยังคุมแม่เนาะ
ได้ได้ คุมไอ้นี่ด้วยกระเป๋า สวัสดีค่ะ
แต่
ขับมอไซค์มาเหรอ
ขี่มอไซค์อ๋อขี่มอไซค์มาจากตัวเมืองน่าน
อ๋อ
อ๋อ
มาเช่ารถ
เช่าเช่ารถเหมือนกันครับผมก็มาจากพิษณุโลกครับก็เช่ารถมาเหมือนกัน
อ๋อ
พักหมู่บ้าน
อันนี้เพิ่งมาถึงเหรอคะ
ถึงเมื่อวานครับผมพักในหมู่บ้านครับ
อ๋อ
พอดีจะจองที่นี่มันเต็มอ่ะก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> สวยสวยค่ะ แต่ว่าฝนมันตกอยู่ตอนนี้
พี่ขับให้แทนแล้ว
<laughs> ต้องให้พี่ขับให้
ไม่ไหว <laughs> ขอพัก
ต้องให้แฟนพี่เจ้าของโฮมสเตย์มาขับให้ อันนี้พี่แสงใช่ไหมเอ้ยพี่สาย พี่สาย มาส่งพวกเรา ขอบคุณนะคะ เป็นไงคะเรา
โค้งนู้นต้องสังเกตตรงที่มันมีหินแบบนี้นะที่จะขึ้นอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าจะขึ้นตรงนั้นถ้าเหยียบดินแดงๆมันจะปัดเอาเหมือน
อ๋อต้องเอาหินโอเค
อืม ความรู้สึกเมื่อกี้ที่ขับเองเป็นไงคะ
มันแป๊บเดียวอยู่ไม่เป็นไรแต่รู้ว่างานยากแน่นอน พอพี่เขาออกตัวก็โอเคค่ะด้วยความยินดีได้โปรดช่วยหนูด้วยนะคะ
แต่พี่ขับให้ ช่วยกันแล้ว เราก็เดินขึ้นกันมา นี่ <laughs> เหนื่อยไหมคะ
ไม่เท่าไหร่
<laughs>
ขี่รถเหนื่อยกว่า
หุย วิวสวยมาก
บ๊ายบายไว้เจอกันครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
พี่โย
ขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
พี่มาขับรถให้
วิ่งเลนกลางเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องบิดไม่ต้องบิด ค่อยๆบิดค่อยๆบิดนะ ถ้าบิดไว้มันจะตี เรื่อยๆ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  เรื่อยๆเออ
ก็คือถ้าใครจะมาแนะนำว่า ให้ที่โฮมสเตย์อะไปรับ ไปรับแล้วก็ให้เขาพาขึ้นมาอย่าสรรหาการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาช่วงหน้าฝน เพราะมันลำบากมาก มาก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  เราไม่รู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะ แต่ว่ายอมเสียเถอะ ส่วนถ้ารถยนต์ก็คือเอาเป็นแบบรถโฟร์วีลหรือว่าที่มันแบบยกสูงหน่อยอย่าเอามาเป็นแบบรถเก๋งว่า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะขับลำบากแล้วก็หินอะไรเงี้ยมันเยอะมาก อีกห้าเอ้ยอีกประมาณหกกิโลกว่าจะถึง ถนนที่เป็นลาดยาง เส้นทางก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดห้ากิโล เนี่ยเอาเป็นอย่างนี้ แก แกว่าเขาลืมฉันปะ <laughs> เขาเขาไปอยู่นู่นกันแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อกี้มัน มันเป็นทางขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วรถมันขึ้นแบบว่าพร้อมกันสองคนนั้นไม่ได้ <laughs> ฉันเหนื่อยมาก นู่นจอดอยู่ข้างบนนู่นนะ โอ้ยกว่าจะถึงลาดยางได้
ถึงลาดยาง
ถึงสักที
ขับมาได้ยังไง
ถึงแล้ว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปบ๊ายบาย